คุณผู้ชมครับตอนนี้เรามาอยู่ที่สะพานนี้นะฮะคุณผู้ชมเนี่ยเนี่ยสะพานเนี่ยคือถ้าเกิดว่าสะพานนี้ไม่เจอซันอาจจะต้องหาสะพานข้างหน้าหรือรอบๆครับมันไม่ใช่สะพานเดียวในแมปนะฮะคุณผู้ชมครับเฮ้ยคุณผู้ชม คุณผู้ชมต้องเจอหนอนสะพานเนี่ยมันโผล่ขึ้นมาเนี่ย คุณผู้ชมครับซันเจอหนอนสะพานจริงๆนะครับหลังจากที่ซันทำ quest โหมด Clash Squad ที่หนึ่งหลังจากนั้นซันลงมาโหมดเดี๋ยวล่มซันเจอหนอนสะพานตัวเป้งๆโผล่ขึ้นมาจากน้ำครับคุณผู้ชม หายไปแล้วหายไปแล้วหายไปแล้ว โอเคคุณผู้ชมครับแล้วเราเจอกันวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้มันคือความจริงถ้าเกิดคุณผู้ชมมีข้อมูลอะไรแบบนี้คุณผู้ชมอย่าลืม อย่าลืมคอมเมนต์บอกซันซันจะได้ลองทดสอบลองดูว่ามันจริงหรือเปล่าแล้วเราเจอกันครับ